ถ้าคุณเป็นตะคริวบ่อยๆ สาเหตุเกิดจากการขาดแร่ธาตุค่ะ แร่ธาตุตัวแรกก็คือแมกนีเซียม แมกนีเซียมจะมีบทบาทสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อค่ะ ช่วยในการยืดหดตัวคลายตัวของกล้ามเนื้อ จึงสามารถลดโอกาสการเกิดตะคริวได้ สองก็คือโพแทสเซียม โพแทสเซียมจะช่วยดูแลการยืดและการหดตัวของกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่ระบบประสาทเมื่อร่างกายเกิดอาการขาด จึงทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้อกระตุกและเป็นตะคริวได้ และสามเลยก็คือแคลเซียม แคลเซียมเขามีบทบาทสำคัญในการยืดหดตัวคลายตัวของกล้ามเนื้อ ถ้าขาดแคลเซียมก็จะทำให้เกิดตะคริว แล้วก็เกิดหัวใจเต้นผิดปกติได้ สี่ก็คือโซเดียมมีความสำคัญในการดูแลระดับน้ำและเกลือแร่ในร่างกายของเรา ถ้าเรามีการขาดน้ำหรือออกกำลังกายหนักจนเกินไปทำให้เสียเหงื่อมากค่ะ ก็จะทำให้ระดับของโซเดียมเนี่ยลดลงทำให้เกิดตะคริวได้ และห้าคือวิตามิน บี กับวิตามิน ดี ค่ะ ซึ่งวิตามิน บี กับวิตามิน ดี จะช่วยในการเกิดสมดุลการทำงานของกล้ามเนื้อ และระบบประสาท ถ้าขาดไปก็จะทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อไม่สมดุล ก็เป็นตะคริวได้ง่ายขึ้น ใครขาดตัวไหนบ้างคะ ขาดตัวไหนมาปรึกษาได้โค้ชเก๋มีวิตามินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี นะคะ แมกนีเซียม แคลเซียม และวิตามิน ดี สาม ค่ะ ที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของเพื่อนๆนะคะ อยากได้สินค้ารายการไหนมาปรึกษาพูดคุยทักทายกันได้เลยค่ะ จะได้ไม่เป็นตะคริวอีกต่อไป